สวัสดีค่ะ พบกับช่อง แม่จันทิพย์นะคะ แม่น้องบุญหลาย แม่น้องจ่อย โอ้ยแม่จันทิพย์แม่น้องจ่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ อีกช่องหนึ่งของน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่จันทิพย์เราด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอททท.นะคะ มา ไม่มั่นใจว่าจะมาถ่ายรายการหรือจะเป็นถ่ายเป็นภาพนิ่ง ก็คือครอบครัวเราก็ต้อนรับค่ะ จากททท.เวลาก็ล่วงเลยมาพอสมควรค่ะ ยังไม่รู้เลยว่า มาหรือยัง ลูกชายเราง่วงนอนแล้วค่ะ ตาเยิ้มแล้ว อยากนอนแล้ว หงุดหงิดค่ะ เตะตะพึดตะพือแล้วตอนนี้ โอ้ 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 โอ้ขยะด้วยนะขยะ อันนี้ค่ะ นี่คือ สิ่งที่นักท่องเที่ยวนำมาฝาก อยู่ที่ศูนย์โคชศึกษาหมู่บ้านช้างนะคะ ก็คือขยะ เพราะว่าเข้ามาแล้วไม่ยอมมาออกไปด้วย
ป่าด้านกองมามูจูเราจะรุด ไอ้ลูกชิ้นอยู่ใต้ไหมจี
พี่เมย์
ไอ้ลูกชิ้นอยู่ใต้เนื้อ ไอ้ลูกชิ้น ไอ้ลูกชิ้นอยู่ใต้เนื้อติ้ว ติวตายเยอะไอ้ติวตายกูตัดคนไหนหรอ
กินยากยังไม่รู้จะกินตรงไหนแล้วค่ะ เตียนจะหมด แต่ก่อนเขายังไม่ตัดก็พอได้กินอยู่ ตอนนี้เขาตัดไปแล้ว พากันแทะกันเล็ม รอเมื่อไหร่จะถึงเวลา
มือตรงไปตรงไปมันก็ตัวให้เป็นก็ให้เริ่มปัดเตียงที่ทางนั้น เออให้พิษคือวางจุดกินมันเอาเตากินมาเลยมาเลยวัดต้นสว่าง ไอ้เดินเรื่องเราได้แน่เตะลุยพืชนักเองนักอาชีพเป็นเรื่อง ดับเลยฮะ ตามเราก็ยุ่งว่างเลยกูเลยนะ น้ำนี่กันป่า จะไม่เรื่องเลย มันว่าอย่างนั้นจะเป็นเรื่องแม่นะ เขาลูกแม่ โอ้นักโตนะน้องจีรุนกันมาเลยมาเลยวัดแจ้งไปวัดแจ้งไปเรา วันลุง
แม่กับลูกคุยกันล่ะ
น่าตัวปัดเสียง ปรับดู ในไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยาก
โอ้นู่นพี่สีตา ไปขึ้นปีละไม่ได้ ไปขึ้นเล่นแล้วเห็นคนขึ้นบ่อยขอขึ้นมาก อยู่หนองบัวค่ะ หนองบัวตรงแถวพี่บัวบานอยู่
ใช่ใครเที่ยวใครที่บอกกินนอนที่
แอบถ่ายช้างในพุ่มไม้
ตัวเที่ยวไปประมาณบ้านที่ ตัว
พ่อพี่เมย์เรียกค่ะแต่พี่เมย์ ไม่ได้ยินค่ะโอ้ นี่จีหายแท้ อ้ายอ้ายอ้าย ไหน
แต่บางครั้งก็มันเอามาหันโมเต้ได้มันเอา หัน
พี่ไม่ทอนแล้วพี่ตะลิงแกให้ไป70 บาท พี่ให้มันไป70มันไม่ทอนเลย
ไม่มา มีเยอะไหม ไม่ เป็นมา
แล้วคนสนใจมาเที่ยววิกับพี่บุญคู่ไหมสนใจไหม
อยากถ่ายกับตัวหน่อยไหมครับ
อยากถ่ายก็ตัวหน่อยไหมครับ
ได้ครับเพราะว่าเขามาไกลๆไปไหนเดี๋ยวต้นหน่อย มันจะปิดเอา ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป สวัสดีพี่หลอด พี่หลอดพี่หลอด โอ้ทุกคนถ่ายรูปแล้ว
โอ้โอ้ขาหลังขาหลัง โอ้ยกำลังจะเข้ามา ง่วงนอนแล้วค่ะดูทำ
นี่หันหน้ามานี่
โอ้โอ้นั่งแล้ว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  ขยับสาวไปข้างหน้านิดนึงหน่อย
เหลือร้าน
ขยับลูกไปข้างหน้า มันตึงเข้าเออ
มีมาอยู่ไม่เยอะจุนี่ ตัดดินลงในกล้องนี้
ครับพี่นอนแล้ว
อายิ้มเลยนี่
อุ้ยตัวแตกอุ้ยตัวแตก โอ้ยมาเป็นชุดเลยรัวๆค่ะรัวๆ เขาให้ ยอด Subscribe ช่องใหม่ รัวๆมึงเสียตนนะ <laughs>
เออแล้วมันก็ในตรงไหน ฮะ
มาแล้วค่ะ ขบวนใหญ่มากเลยทท.ค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หลายคันเลยทีเดียว โอ้มาจาก นนทบุรี
รีบเลย ฟังตัวเล็กกันแล้วนะครับเพราะว่าตัวเล็กมันเอาแล้ว
ดูค่ะน้องชายนักเลงมากเลย โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ90ใครที่สนใจนะคะผลิตภัณฑ์นะคะของน้องบุญหลายจ่อยเรากับคุณแม่จันทิพย์นะคะสามารถสอบถามสั่งซื้อได้นะคะที่เพจพลายบุญหลายจ่อยแล้วก็ ID ไลน์คุณแม่นะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะปักไว้ให้นะคะ เพื่อสมทบทุนค่าอาหารน้องบุญหลายจ่อยกับคุณแม่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะช่อง แม่จันทิพย์แม่ น้องจ่อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ